สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนดิ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม กับชยพลช้างน้อยเมืองอุทัยครับ ก็วันนี้ตรงกับวันพฤหัสนะครับเนาะ ไม่เอา พอจะไว้ อย่า เนี่ย พอจะไว้หนุนนอนเฝ้าหนูเนี่ย พอไว้หนุนนอนเฝ้าหนูเนี่ย หืม ขนตายาวเนี่ยเราอะ ให้ดูครับมันเป็นขนายแล้วครับผม เป็นขนายแล้วไม่ใช่งาแล้วครับ จกอะไรทำไม ไปยืนกินหญ้าดีๆไป ถอย จ้า เก้าอี้พ่อมีแค่นี้เดี๋ยวก็หักเดิน นะครับอย่างที่บอกครับเริ่มแรงแล้วครับ ผูกโซ่ยาวครับ เดินเล่นได้เต็มที่ โซ่ก็น่าจะยาวประมาณห้าเมตร ว่าจะหัดเต้นนะครับผม เพื่อ เพื่อเราจะเปิดเพลงและแสดงเต้นได้บ้างนะครับเป็นแรงดึงดูดใจนะ ดึงดูดใจดึงดูดคนดูอะไรอย่างเงี้ยครับ ว่าจะหัดเต้นอยู่ เดี๋ยวต้องหาโปรดีมีฝีมือนะครับมาลองสอนดูนะครับ บูด้ากับชาลีก็พากันเดินนะครับ นู่นครับ อยู่ในทุ่งปล่อย ปล่อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับในทุ่งเลย บูด้ากับชาลี แต่เย็นๆก็เอาเข้าคอกครับ แล้วก็เพื่อบูด้า ไปทำงานตอนเย็นนะครับเอาเข้าทีเดียวนะครับ ทั้งวันนะครับปล่อยตากแดดอยู่งี้นะครับเนี่ย ปล่อยอยู่อย่างนี้ครับปล่อยหากิน ถ้าจะเข้าเข้าเข้าจะเข้าลมก็มีลมทางนู้นครับ นะฮะทางนู้นครับ นู่นลมถึงครับลมไม้ลมไผ่ ทางนู้นครับนู่นก็นู่นก็มีครับลมไม้นู่นก็มีครับลม แต่ส่วนมากเขาไม่ค่อยเข้าครับไม่ค่อยพักลมกันมา ถ้าปล่อยเขาอย่างเงี้ยเขาก็จะเดินกินเดินเล่นเขาอยู่ ได้ทั้งวันครับนอนก็นอนตากแดด ส่วนเจ้าชายนี่ก็ถ้าเขาอยากออกแดดเขาก็จะออกเองครับแต่ส่วนมากก็จะอยู่ในร่มครับ แล้วก็เย็นๆกลางคืนนะครับนู่น นะครับจะไปเล่นแนวนู้น กลางวันก็อยู่อย่างเงี้ยครับ ยิ่งถ้าเรามาเฝ้าอยู่โดยไกลๆก็จะมาอย่างเงี้ยครับ เกาะแกะเกาะแกะ ตอนนี้ก็กำลังคิดอยู่ครับว่าจะทำอะไรดีนะ เมื่อวานที่เล่าไปว่าจะลองทำปางนะครับ เมื่อสักพักนี้ก็ไปลองไปเก็บกระทะมาครับไปเก็บกระทะ แล้วก็ลองมองสถานที่ มันก็มีที่เหมาะอยู่ตรงหน้าวัดนะหน้าวัดถ้ำทอง ที่เราไปต้มหมูนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นที่วัด หรือว่าที่ป่าไม้นะครับ เดี๋ยวลองไปลองสอบถามอีกที ถ้าเป็นที่วัดเราก็ยังพอจะเช่าได้ครับ เนี่ยไม่ครับไม่ไม่ นะครับไม่รู้ว่าตอนนี้หลายๆท่านฉีดวัคซีนกันครบยังครับถ้าครบนะครับ ก็ลองมาเที่ยวดูนะครับ ถ้าผ่านมาทางนี้นะครับหรือว่าวันหยุดยาวๆนะครับ ช่วงสองสามวันนี้ไม่รู้จะไปไหนนะครับ ก็ติดต่อทักทายเรามาได้ครับกับ กับชยพลช้างน้อยเมืองอุทัยนะครับ เราก็จะได้หาที่พักให้หรือว่าจะมาพักกับชยพลนะครับ <laughs> ที่นี่ก็ได้นะครับผม นี่ เป็นบ้านพัก นะท่านมีเต็นท์ก็นำเต็นท์มากางครับ หน้านี้เขาก็นอนเต็นท์กัน นะครับส่วนมากนะครับ มีห้องน้ำให้นะครับ มีเต็นท์มาหรือถ้าไม่มีก็ กางมุ้งให้ครับ แต่ถ้าเป็นเต็นท์จะดีกว่านะครับสมัยนี้ กันทั้งลมทั้งยุง เขากินเละละและทิ้งไปทั่วครับเขาเดินไปตรงไหนก็มีของกิน นะครับ นี่ก็ที่เสียงลมนี่ก็จะเป็นเสียงลมหนาวนะครับช่วงนี้เนี่ย เสียงลมหนาวเนี่ยดูดู กิ่งใบไม้โยกไหวหวั่นนะครับ จะเป็นลมหนาว นะครับ ก็คงเหมือนกันทุกที่ครับแต่ใครอยากสัมผัส บรรยากาศลมหนาวก็มาพักที่นี่ได้ครับกับชยพลช้างน้อยเมืองอุทัยนะครับ <laughs> มาพักแบบ แบบวิถี วิถีคนเลี้ยงช้างเลยครับมาอยู่กับวิถีคนเลี้ยงช้างเลยนะครับ มาพักตามภาษาเลยครับคนเลี้ยงสัตว์นะครับ ได้ บรรยากาศบ้านๆนะครับไม่ต้องปรุงแต่งไม่มี ห้องมีหับไม่มีอะไรที่มันหรูหราป้าปูนะครับ มาอยู่กับ ถ้ามาก็คือ วิถีเราเลยครับ คนเลี้ยงช้างนะครับ ก็ฝากไว้นะครับเผื่อ เอฟ ซี ท่านใดอยากจะมานะครับ ก็ติดต่อมาได้ครับผม ที่ โรงช้างชยพลช้างน้อยเมืองอุทัย สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ <laughs> แค่นั้นแหละ โอ้ยสุดยอดของความขี้เกียจจริงๆคนน่ะ นะครับก็เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับผม ถ้าใครอยากมาเที่ยวอย่างไรก็ติดต่อมาได้ครับผม สวัสดีครับ